ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ต้องขอขอบคุณพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามา เยี่ยมชม มารับชมรับฟังนะคะ แล้วก็กดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจนะคะ ให้แอดมินนะคะ มีกำลังใจที่จะได้ทำ คลิปนะคะ สู่สายตาพลัง เอฟ ซี นะคะ ก็ จะทำไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ การทำคลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ก็ต้องขอยุติไว้ก่อนนะคะ จะมา พูดเรื่องราวนะคะ มาพูดคุย เกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองเรานะคะ เมืองไทยตอนนี้มันก็ ไม่ติดตามไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะหาว่าแอดมินนก ตกข่าวนะคะ เราต้องติดตามสถานการณ์บ้านเมืองของเรา ก็เป็นที่ทราบกันแล้วเนาะว่า มันได้เกิดการปะทะนะคะ เกิดจากการที่ ทหารฝ่ายกัมพูชานะคะ เอาเรียกให้น่ารักน่ารักหน่อยนะคะ กัมพูชานะคะ เพราะว่า หรือคนไทยจะเรียกติดปากว่าเขมรนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองเรานะ ช่อง YouTube เฟซนิวเพจต่างๆ ก็ยังใช้คำว่าเขมรติดกันอยู่นะคะ ก็ เกิดจากที่ทหารเขมรนะคะ เป็นคนเริ่มเปิดก่อนนะคะ ก็ก็ ใช้ พลเมืองของเขาเนาะ มายั่วยุก่อนเออจนเป็นชนวนแล้วก็ เปิด ศึกกันนะคะปะทะกัน จน ทหารของเขมรนะคะ ก็สูญเสียไปจำนวนมากนะคะตามที่ แอดมินนกได้ติดตามข่าวเนาะ ก็จำนวนนี้ก็คงจะมากมายนะคะ แต่ว่า ของทหารไทยของเราสูญเสียไปประมาณจำนวนสิบกว่าคนนะคะ สิบห้าหรือสิบหกคนเนี่ยแอดมินนก ไม่ไม่ค่อยอยากจะจำตัวเลขเท่าไหร่นะคะ ในขณะที่ประเทศไทยแล้วนะคะ ยอมเปิดเผยนะคะ เปิดเปิดเผย การสูญเสียของทหารนะในในแนวการสู้รบนะคะ แต่ประเทศเขมรนี่เขาไม่ยอมเปิดเผยนะ ขนาดผู้นำของเขาเสียชีวิตนะคะ เขายังไม่เปิดเผยเลยอะเนาะ ล่าสุดนี้ก็ ยังไม่ทราบจำนวนที่แน่นอนแล้วก็ ประชาชนเนาะประชาชนของประเทศ คนคนเขมรนะคะ เขาก็แปลกใจเนาะว่าทำไมนะ ยุติการสู้รบแล้วนะคะแต่จริงๆแล้วยังไม่ยุตินะคะเขมรยังก่อกวนไทยอยู่นะคะยัง ยิงปืนนะคะขว้างระเบิดก่อกวนอยู่นะคะ ตั้งแต่วัน ทำสัญญาการ สันธินะคะ พันธสัญญาการหยุดยิงนะคะโดยไม่มีเงื่อนไข ที่ไปทำที่ กัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียนะคะต่อหน้าของ ประธานอาเซียนนะคะ ก็ยัง ก็ยังยิงยิงยิงฝ่ายทหารไทยอ่ะปะปาอยู่นะคะไม่เกิดนะคะ แต่เมื่อมันเกิดแล้วมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้มันต้องเกิดการสูญเสีย อย่างแน่นอนนะคะ สูญเสียทั้งทรัพย์สินสูญเสียทั้ง ชีวิตผู้คนนะคะ ในประเทศไทยของเรานะช่วงระหว่างที่เกิดการปะทะที่ผ่านมา สูญเสียทหารถือว่าน้อยมากเลยนะคะน้อยมาก จำนวนสิบกว่ารายนะคะทหารนะคะแล้วก็ พลเมืองนี้ก็เสียชีวิตนี่ประมาณก็ สิบกว่ากว่ารายนะหรือจะมากกว่านั้นนะคะอันนี้จำไม่ค่อยจะจำตัวเลขนะคะ แต่ ทางฝั่งเขมรนะคะพลเมืองของเขานี่ก็ จะไม่ได้รับความเสียหายนะทางด้านทรัพย์สินทางด้านบ้านเรือนนะคะแล้วก็ ชีวิตของประชาชนเขาก็จะไม่จะไม่โดนไปด้วยนะคะเพราะว่าทหารไทยของเรานี่ จะระวังมากนะจะ โจมตีในไอ้เป้าหมายทางทหารเท่านั้นนะคะ คือ ทหารไทยคนไทยเราผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองของ คนไทยเรานะคะ จะถือ หลักยึดหลักตามกฎของสากลโลกนะคะจะไม่ทำลายพลเมืองจะไม่ทำลาย ผู้คนนะคะ ก็เลยจะไม่ได้ยินทางฝั่งเขมรว่าพลเมืองของเขาบาดเจ็บใช่ไหมคะบ้านเรือนของเขาไม่ได้รับเสียหายแต่เป็นฝ่ายเรานะคะเป็นฝ่ายเราเพราะว่า เขมรอ่ะ ไม่ต้องเรียกกัมพูชาแล้วไม่ต้องให้เกียรติอะไรมากมาย เขมรนี่เขาไม่ได้ทำตามกฎนะคะก็แหกกฎหมดเลยนะ แหกกฎหมดเลยเขาก็ยิงเข้ามานะคะยิงมั่วแล้วก็ยิงไม่แม่นด้วย อาจจะแม่นนะ เพราะว่าเขามีสายลับเข้ามาค่ะเขามามีสายสายลับเข้ามาที่ถูกจับหลายคนใช่ไหมเขาคงมารู้แล้วว่าโรงพยาบาลอยู่ตรงนี้โรงเรียนอยู่ตรงนี้ชุมชนอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็ เขาไม่ยิงใส่ทหารนะคะเขายิงใส่ชุมชนนะคะไปตกลงที่ โรงพยาบาลบ้าง ใน ชุมชนที่มีพลเมืองอาศัยแออัดนะคะ ก็ได้รับความเสียหายเนาะ แล้วก็ คือ ประเทศไทยของเรานะคะทหารไทยของเราจะทำตามกฎหมดเลยใช่ไหมคะ อืมแต่เขมรนี่ไม่ทำตามกฎนะแหกกฎหมดเลยนะคะ แหกกฎยังไม่พอนะคะ ก็ยังไปโกหกนะคะร้องห่มร้องไห้ออกสื่อแม้กระทั่ง ภรรยาของผู้นำอย่างนายฮุนเซนนะคะ ก็ออกมาร้องห่มร้องไห้แม้แต่โฆษก กลาโหมของเขานะคะ นางมาลีนะคะก็ ออกมาโอ้ย ใส่สีตีไข่นะคะโกหกสารพัด โกหกแม้กระทั่งว่า กองทัพไทยใช้สารเคมีนะคะทั้งที่ กองทัพไทยคงไม่ไม่ต้องใช้ถึงขนาดสารเคมีเลยนะคะ ขนาดไม่ได้ใช้สารเคมีพวกคุณก็ฐานคุณก็ร่วงเป็นใบไม้เลยนะคะ ตามที่แอดมินนกติดตามข่าวน่าจะ สูญเสียเยอะนะเป็นจำนวนหลายร้อยนะคะอาจจะถึงระดับเป็นพันนะคะอันนี้ไม่กล้ายืนยันเนาะเพราะว่าแต่ละข่าวนี่มันออกมาไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็ ผู้นำเขาก็ไม่ยอมเปิดเผยตัวเลขของทหารที่สูญเสียเลยครับ คลิปนี้แอดมินนกจะพูดแบบซอฟต์ๆนะคะอาทิตย์ที่ผ่านมานี่จะพูดค่อนข้างที่จะ รุนแรงรุนแรงแล้วก็ใส่อารมณ์เพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องนี้แล้วเรามี อารมณ์ เนาะ มนุษย์ทุกคนอ่ะมันต้องมีอารมณ์โกรธเนาะเพราะว่าเราเป็นฝ่ายที่ ถูกกระทำใช่ไหมคะ นอกจากถูกกระทำแล้วยังถูกใส่ร้ายอีก ก็ต้องใช้คำนี้จริงๆเลยนะขออนุญาตเลย ประเทศกัมพูชาเนี่ยคือเป็นประเทศที่ไว้ใจไม่ได้นะคะ ตั้งแต่ระดับผู้นำเลยนะคะ จนมาถึงประชาชนของเขานะอันนี้ขึ้นชื่อเลยเพราะว่าแอดมินกล้าพูดนะคะเพราะว่าหลายเพจหลายโพสต์เขาก็พูดกันอยู่แล้วนะคะแล้วมันก็เป็นเรื่องจริงด้วยว่า ตั้งแต่สมัยก่อนเลยนะคะ ประเทศไทยนี่ช่วยเหลือนะช่วยเหลือเขมรมาตลอดเลยนะ แต่พวกนี้นะคะช่วยเหลือแล้วไม่รู้บุญคุณนะคะ นอกจากไม่รู้บุญคุณแล้วยังแว้งกัดนะ แว้งกัดทุกท่านก็เห็นเลยใช่ไหมมาปั่นป่วนจนเกิดเรื่องเกิดราวเกิดการปะทะยังแล้วแถมยังมาโกหกหน้าตายนะ โกหกหน้าตาย ต่อสมาคมโลกเนาะ ต่อ ยู เอ็น ต่อ สมาคมโลก คือพวกนี้นะคะ โกหกหน้าตายแล้วก็ ฉลาดแกมโกงอ่ะทุกท่านต้องสังเกตนะคะว่า หลังจากที่เกิดเรื่องเกิดราวนะก็จะเดินเรื่องเร็วมากเลยนะเออ ทูตของเขาเอ่อ ทางฝ่ายเอ่อ ตัวแทนทางด้านทหารนะ ตัวแทนทางด้านการทูต แล้วก็ตัวทูตเองเนี่ยเดินเดินเรื่องเร็วมาก นี่ต้องยอมรับว่าเขมรนี่เขาการเจรจานะคะก็จะเก่งแล้วก็ด้านการทูตเขาจะเก่งและจะเร็วมาก อันนี้เราต้องยอมรับความจริงนะ ใครที่เข้ามาฟังแอดมินนกนะคะก็ ถ้ามันเป็นเรื่องไม่จริงมา ก็เข้ามาคอมเมนต์ได้แต่อันนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองของเรานะคะ ที่เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์เขาก็ออกมาแล้วว่า เขมรนะคะ ตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดราวเนี่ย นอกจากใส่ร้ายแล้วนะคะ โจมตีเรานะโกหกหน้าตายไม่ยอมรับความจริงแล้วก็เรื่องการเจรจาเรื่องการทูตของเขาจะเร็วมาก แล้วก็ ใน ฮุนมาเน็ตนะคะ เป็นทูตที่โอ้โห ต้องยอมรับนะคะ เขาเก่งอ่าอ่าไม่ขอบอกนะอันนี้ไม่ได้ชมเชยนะ ไม่ได้ชมเชยนะแอดมินไม่ได้อยู่ฝ่ายเขมรนะแอดมินเป็นคนไทยนะรักคนไทยแต่เรา ดูตามสถานการณ์ว่าเขา เป็น ทูตเจรจาเก่งมากเลยนะคะ และประเทศเขมรเนี่ย เขาอาจจะถูกกดดันนะเพราะว่าคนไทยเราต้องยอมรับนะครับคนไทยเรานี่ชอบใช้คำพูดที่ไป เหมือนกับดูถูกอะเนาะเขาก็เก็บกดเก็บกดเพราะการปะทะการสู้รบ กับทหารไทยนี่ก็จะแพ้มาตลอดคนเราอ่ะมันมีความแค้นเก็บกดเก็บกดใช่ไหมครับเขาก็ต้องเอาชนะเราให้ได้อย่าลืมนะคะในฮุนเซนเนี่ยเขา เป็นผู้นำของประเทศเขมรนี่ยาวนานนะคะเป็นนายกรัฐมนตรี ก่อนที่จะมาเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ อืม เขามีประสบการณ์มีความรู้มีความสามารถเล่ห์เหลี่ยม กลไกของเขาเนี่ยเขาแพรวๆอยู่แล้วแล้วเขาก็วางแผน มาเป็นระยะยาวเขาศึกษามาระยะยาวว่าถ้าเกิดแบบนี้แล้วเขาจะเดินหน้าไปยังไงอย่างไรนะคะต้องยอมรับเพราะเขาเก่งเนาะ แล้วฮุนมันเน็ตนี่เขาก็เก่งด้านการจิตจาด้านด้านการทูตเนาะ คำพูดของเขานี่เขา เขาเก่งภาษาอังกฤษนะคะอันนี้ข้อได้เปรียบนะ ถ้า ถ้าเก่งภาษาอังกฤษนี่ไปในเวทีโลกได้นะคะเพราะว่า ถ้าไปถึง ยู เอ็น ไปถึงระดับศาลโลกอะไรเนี่ย ถ้าเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยได้เปรียบอย่างแน่นอนเลยนะคะ ในฮุนมันเน็ตนี่เขาจะแข็งกร้าวนะคำพูดของเขาจะหนักแน่นนะคะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่าเวทีโลกนี่เราจะ ใช้คำว่าสุภาพบุรุษไม่ได้นะคะ เพราะว่าการเจรจาการ พูดเนี่ย เราจะทำอย่างไรก็ได้ ให้ ยู เอ็น รับฟังเราให้สมาคมโลก ศาลโลกหรือว่า กฎหมายระหว่างโลกหลายๆอย่างไอ้มันก็เนาะก็จะพูดไม่ค่อยถูกเนาะ เราจะต้องพูดแบบมีน้ำหนัก ต้องคำพูดของเรามันต้องเชื่อถือ ต้องโน้มน้าว ฝ่ายที่มารับฟังเราอะ เราต้องโน้มน้าวให้เขาฟังเราเชื่อเรา ถึงแม้ในคำพูดนั้น เราจะโกหกก็ตามใช่ไหมคะเพราะมันไม่แปลกอะถ้าเราจะ สร้างเรื่องโกหกนะเพราะ เราต้องเอาตัวเราให้รอดอย่างฮุนมันเน็ตเนี่ยอย่างประเทศเขมรที่เขากำลังทำอยู่นะแล้วตั้งแต่ระดับผู้นำตั้งแต่พลเมืองของเขาเนี่ยเขาก็แก้ตัวแก้ต่างหมดเลยเนาะทั้งทั้งที่เขาเป็นฝ่ายเริ่มเป็นฝ่ายกระทำไทยนะอ่ะตอนนี้ยังยอมรับความจริง แต่คนเราก็เหมือนผู้ร้ายอ่ะ มันจะไปยอมรับเหรอใช่ไหมเออเหมือนเขมรก็เหมือนกันผู้นำเขมรแล้วก็ในฮุนมันเน็ตเนี่ยเขาไม่ยอมรับง่ายๆหรอก แล้วเขาก็เป็นทูตการเจรจาของเขานี่ ต้องยอมรับนะ มันก็เขาก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วมันจะต้องพูดในสิ่งที่ว่า ให้คน ทั่วโลกให้ ยู เอ็น รับฟังอ่ะ ให้เชื่อถือในคำพูดของเขาถึงแม้ในคำพูดนั้นจะเป็นคำพูดที่โกหกก็ตาม ใช่ไหมมันเป็นวิธีเอาตัวรอด ในเวทีโลกอ่ะ มันจะทำตัวเป็นสุภาพบุรุษไม่ได้ ใช่ไหม และ มันต้องต้องเข้มแข็งคำพูดต้องหนักแน่นถึงคำพูดนั้นจะเป็นคำพูด ที่มันโกหกชาวโลกทำยังไงก็ได้ดึงให้คนที่เขาฟังเราอ่ะเชื่อถือเรา รับฟังเรา แล้วมันก็ได้ผลนะคะ ได้ผลนะเออหลายๆประเทศเขาก็หลงเขาลง เขมรนะ แล้วก็ก็มองว่าไทยเนี่ย ไปโจมตีเขมร ไปลุกลานเขมรไปเริ่มก่อนทั้งๆที่มันไม่ใช่ เห็นไหมคะทุกทุกท่าน ฉะนั้นน่ะการเจรจาการทูตเนี่ยสำคัญ ไม่ใช่ว่าเก่งในในด้านการรบอย่างเดียวนะคะการเจรจาการทูตนี่ มันต้อง ไปพร้อมกัน เนาะ อันนี้อาจจะพูดที่ไม่มีสาระเท่าไหร่เนาะโอ้ ถ้าได้พูดแล้วมัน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 พูดแล้วมันติดพันเนาะ โอเคก็ ตอนนี้เราก็รับรู้แล้วนะคะว่าการปะทะมันจบแล้ว แต่มันจบไม่จริงเพราะว่าเขมรก็ยัง ตอดเราอยู่เรื่อยอ่าเนาะแล้วก็ เขมรก็ไม่ยอมบอกจำนวนตัวเลขว่าสูญเสียเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะ โอเค สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณ พลัง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะเมื่อเข้าแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ต้องจบก่อนนะคะจบแบบม้วนๆเพราะว่ามันเกินเวลาแล้วนะคะ โอเคค่ะ